อืมมันจะมีร้านในร้านอาหารที่แบบหลากหลายอ่ะร้านอาหาร
อาหารตามสั่งเหรอ
ใช่มันเป็นอาหารตามสั่งอ่ะแล้วมันจะมีแบบเองเออมันเป็นสี พูดได้เหรอวะ
ชอบกินกับกับ ขนมจีน
น้ำยาขนมจีนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมู
ไม่ใช่ละไม่ใช่กินกับข้าวดีกว่าเอ้ยหรือกินกับข้าวปกติกินกับข้าวเออกินกับข้าวก็ได้แต่ว่า
ไม่ใช่ กินกับข้าวก็ได้
แคบหมู
ไม่ใช่
ไก่ทอด
เป็น
มันมัน
หมู
น้ำอะ
จะหวานหวานในโรงอาหารอ่ะมันจะแบบบางครั้งมันก็เผ็ดบางครั้งก็หวานหวานอะไร
ทอด ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นอาหารตามสั่งอาหารที่แบบอยู่ในโรงอาหารอ่ะแบบมันจะมีร้านร้านหนึ่งอ่ะที่มีโรงอาหารอ่ะแล้วมันจะแบบเป็นถ้วยเล็กๆอ่ะมันจะมีถ้วยเล็กๆเขาให้อะ
ลาบ ข้าวมันไก่
ไม่ใช่ในไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่ง
มันใช้สีจากพริกอะสีมันอะใช้จากพริก
สีสีจากพริก
เออใช่มันใช้สีจากพริก แต่ไม่ใช่สีแดง
มันเป็นแกงอ่ะ
เขียวหวาน
เออ
ถูกแล้วแหละ
<laughs> หมดเวลา
เออก็ก็ถูกนะแต่แต่ช้าไปหน่อย
ไงบ้างนะ ยังมันไอ้นี่ กินแล้วเผ็ดกินแล้วเผ็ดสีแดงสี
พริก
เออไม่พริกอะไรพริกอะไร
พริกอะไรพริกอะไรอ่ะพริกอะไร
คำทำหน้าคำหน้า
ความด้า
อะไร
ตอนน้ำหน้าว่าอะไรนะพริกอะไรอะ
ไม่
คำนำหน้าของพริกอะของพริกอะ
พริกอ่ะพริกอ่ะอยู่ข้างหลัง พริกอยู่ข้างหลัง
อะไรวะ พริกอยู่ข้างหลังคืออะไรวะ
คำคำกล่อง พริกเอ่มคำนั้นกล่องแล้วค่อยพริกอะ มันจะมีอะไรบ้าง
เวลาแกเวลาแก พูดเลยวะ
เร็ว
หมดเวลา ไม่ได้เลยสักคน
ไม่คือมันไม่ใช่ยากนะแต่มันแค่นึกไม่ออก
เขาเรียกว่าน้ำพริก แกไม่อยากที่จะ
นี่ไป
สายตาเขาเหรอ
เออ ไม่ดูตาเราอะเอาตาเองก็ได้ เออมัน เวลาเรากินส้มตำอะมันจะมีอะไร มันจะมีอะไรบ้าง
แคบหมู
ไม่ใช่
ส้มตำกินคู่กับอะไรบ้างเวลากิน
ไก่ย่าง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออ
ข้ามข้ามเราอันนี้ไม่ได้
มาม่า
ข้ามแล้วครับเมื่อกี้ไม่ได้ อันนี้ง่ายมันจะเป็นแบบ คนจีนเขากินเอ้ยไม่ใช่คนจีนดิ อ่ะข้าม มัน มันไม่ได้อ่ะไม่เคยกินอ่ะ ค้าง
ฮะ
เออ
เอา เห็นยัง
เออเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าแบบคำข้างหลังอะเปลี่ยน
เอยไข่มาตีตีตี
เมื่อกี้พูดว่าอะไรแบบว่า
ไข่เอามาตีแล้วก็
ไก่ทอดเอ่อไข่ไข่ทอด
ไม่ใช่ไข่ที่ตีเราก็ทอดใส่กระทะ
ไข่เจียว
เออแล้วก็ไข่เจียวแบบ
ไอ ที่อยู่ในทะเลเป็นแบบมี
มีกล้ามอะใหญ่ๆอะสีแดงอะหมดเวลา
คืออะไรวะ
ไข่ไข่ปู
สีแดง
ไข่เจียวใส่
ยัดไส้
เออ
มี